คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใจของเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะ ในช่วงเวลานี้ เป็นยังไงบ้าง Always being encouraged by you เขาบอกว่าเขาได้รับพลังงานดีๆ ได้รับกำลังใจที่ทำให้เขามีความกล้าและเข้มแข็งจากคุณตลอดเลยอะค่ะ ช่วงนี้เหมือนเขาอาจจะอ่อนแอเปราะบาง ต้องการกำลังใจ ต้องการให้คุณเป็น power bank หรือเปล่า <laughs> นะคะ ต้องการการฮีลใจ นะคะ จากคุณ อาจจะมีภาระหน้าที่ความเครียดเนาะที่แบบว่ารุมเขาอะค่ะอยู่ I care too much about what others think right now ตอนนี้เขาอาจจะ อยู่ท่ามกลางสังคมที่แบบว่า สะเทือนง่ายอะค่ะ กับคำพูดของผู้อื่นนะคะ เขาแคร์แบบไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะพูดยังไง มันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์แบบ มันจำเป็นต้องเป็นแบบว่าอยู่ในสังคมที่แบบว่าห่วงภาพลักษณ์ แต่รู้ไหมว่าอย่างเงี้ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยบางทีแบบมันสูญเสียความเป็นตัวตนอะไรบางอย่าง ใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาคนอื่น หรือกลัวคนอื่นตัดสินน่ะ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ appreciate หรือชอบสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เหมือนอยู่ในจุดที่เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง I keep feeding my ego despite knowing the outcome. จริงๆอ่ะเขาปล่อยให้อีโก้ทำงานเยอะมากเลยนะ จนบางทีเขาก็รู้แหละว่าไอ้อีโก้เนี่ยอัตตาตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยนะคะ ทั้งที่รู้อยู่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เขาก็ ยังเอาชนะมันไม่ค่อยจะได้หรอกค่ะนะคะ เขาเลี้ยงดูปูเสื่อมันมานานมาก เขาอยู่กับมันมาเนิ่นนานนะคะ บางคนก็ ไม่รู้จะยึดติดตัวตรงนี้ทำไมเขารู้นะ เพราะบางครั้งมันทำให้ความสัมพันธ์นะต้องแตกร้าว แต่ก็ยังทำอยู่อะค่ะ รู้ว่าเหตุผลหนึ่งอาจจะมาจากตัวเขาก็ได้ ถ้าความสัมพันธ์ตอนนี้มันสะดุด Saying goodbye to you was the hardest thing I ever had to do, but it was the right thing to do at that time. เขาบอกว่าการที่จำเป็นต้องลา เอ่ยคำลากับคุณน่ะ มันเป็นงานที่หินที่สุด ยากที่สุด ที่เคยทำ ที่ต้องทำ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ที่ทำต้องทำนะวันนั้น คุณอาจจะมาเจอกันแบบ คนที่ใช่ในวันที่ผิด ผิดที่ ผิดเวลาหรืออะไรก็ตามแต่หรือณตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่สามารถ ให้ความสำคัญในความสัมพันธ์ได้ อะไรก็แล้วแต่หรือถ้าเก็บคุณไว้ตรงนั้น คุณอาจจะเสียใจในระยะยาวจำเป็นต้องบอกลาคุณไปก่อนนะคะ มันใช่เหรอ I see a little part of you in everyone I meet เหมือนเขาอาจจะไปเจอแบบ เหมือนเจอใคร ก็เห็นเศษเสี้ยวของคุณน่ะอยู่ในตัวบุคคลนั้นๆนะคะ หรือ ไปมองหาเศษเสี้ยวของคุณในนั้นน่ะ เหมือนภาพของคุณเนี่ยยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขา เช่น ไปเจอคนนี้ เฮ้ย ชอบกินอันนี้เหมือนคุณเลย ไปเจอคนนี้ อุ๊ยใช้น้ำหอมเหมือนกับคุณเลย อุ๊ย คุณเคยทำแบบนี้คือ เหมือนมีภาพของคุณอะที่ยังวนเวียนในใจเขาอยู่ ต่อให้เขาจะเจอใครก็ตามนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ I'm a better person because of you เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะคุณ หรือเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะคุณ หรือคุณน่ะทำให้เขาเห็นบางด้านของตัวเองที่ไม่น่ารัก และเขารู้สึกว่าเขาต้องดึงตัวนี้ขึ้นมา ปรับมาแก้เพื่อจะเป็นคนน่ารัก โดยเฉพาะยิ่งในความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนั้นคุณอาจการมีอยู่ของคุณอาจจะมาแบบจี้ปมไม่น่ารักของเขานะ <laughs> สำหรับบางคน <laughs> อันนี้มองบน <laughs> ก่อนจะเอ่ยคำ ไอชิเตรุ เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่า I love you ฉันรักเธอ บางคน รู้ว่าตัวเองกินอีโก้เป็นอาหาร เลี้ยงดูปูเสือมันมาเนิ่นนานแล้วมันก็ไม่ได้ดีเลยกับการมีความสัมพันธ์เนาะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกรักให้แล้วก็ คุณอาจจะดีลกับคนเอเชียป่ะไม่รู้ บางคนชอบไปญี่ปุ่น บางคนชอบดูอนิเมะ whatever ลองความเป็นญี่ปุ่น จะมีด้านที่พูดน้อย ปากหนัก บางคนรักแต่ไม่พูด บางคนรักแต่ไม่แสดงออกหรือเปล่า คือคนที่คุณดีลอาจจะไม่ใช่คนทางเอเชียหรือญี่ปุ่นก็ได้นะแต่ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมี character นี้ป่ะปาไม่ต้องกับใจ รู้สึกแต่ไม่แสดงออก หรืออายที่จะพูดนะคะ แต่จริงๆอะรู้สึกมากก็ที่คุณรู้ หรือเปล่านะ ไม่บอกไม่รู้เนาะ I just got sidetracked ช่วงนี้ชีวิตเป๋ๆนะ เหมือนแผ่นเสียงตกร่องอะนะคะ ไม่เข้ารูปเข้ารอย ไม่เข้าที่เข้าทาง รู้จักชีวิตของตัวเองไม่ค่อยเป็นระเบียบ ไม่ค่อยถูกเลยไม่รู้ว่าตัวเองจะควรจะทำยังไงดี งงกับตัวเองอยู่ เออปล่อยให้งงไป หัวจะปวด อันนี้มองบนอีกรอบได้ไหมฮะ I'm waiting for your messages. ฉันรอข้อความจากเธอ รอทำไม แล้วไม่มีปัญญาส่งมาหรอฮะ ประโยคเนี้ย เวลาที่อ่าน random ไม่ได้ push ไม่ได้ convince ไม่ได้ convince ชักชวนให้คุณอะรีบส่งหาเขานะคะ ถ้าคุณส่งมาเอียงไม่รู้จะเอียงยังไงแล้ว ยังจะต้องส่งอีกเหรอ ถามตัวเองก่อนเถอะนะคะ แค่รู้ความรู้สึกก็พอ แล้วไหมอะเอาไปปรับใช้กับกรณีของตัวเอง หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ ไม่ต้องพยายามทำเรื่องของตัวเองให้ตรงก็ได้เนาะ จะรอทำไม โทรศัพท์ก็มีเหมือนกัน กดไม่เป็นหรอก ฉันรอข้อความจากเธอเพื่อ